ต่อหัวเสือนะครับเป็นแมลงที่มีพิษอีกชนิดหนึ่งที่มีอันตรายมากๆนะครับและถ้ายิ่งโดนมันต่อยแล้วก็บอกได้เลยว่าพิษของมันทำให้เราถึงกับตายได้เลยนะครับและไทยทึ่งวันนี้เราจะพาไปที่บ้านหนองบัวตำบลปาปากอำเภอปาปากนะครับจังหวัดนครพนมไปดูอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้านที่นั่นที่ถือว่าเสี่ยงตายมากๆครับนั่นก็คืออาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือนั่นเองครับ ซึ่งพี่สง่าแสงแก้วนะครับนายกอบต.ปากปานะครับมีอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือมานานกว่า 20 ปีครับแกบอกกับทีมงานว่าอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือนั้นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีกันมานานแล้วนะครับโดยสามารถขายได้นี่รังหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเดือนหนึ่งนี่หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ
สมัยก่อนวิธีการมันจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ เวลาจะเอาทีไรก็ต้องจุดเผาใช้ไฟเผา แต่ณปัจจุบันนี้จะเป็นวิธีการใช้วิธีการล้วงนะครับ ก็เปลี่ยนจากเผาเพื่ออนุรักษ์ สายพันธุ์ต่อไปนะครับ
โดยวิธีการออกไปหารังต่อหัวเสือมาเลี้ยงนะครับเริ่มแรกเลยนะครับชาวบ้านเขาจะนำเนื้อสดครับไปเสียบไม้ไว้เป็นเหยื่อล่อแบบนี้แหละครับนี่ครับแป๊บเดียวก็จะมีแม่ต่อออกมานะครับมาตอมแบบนี้มากัดก้อนเนื้อแล้วก็บินกลับไปส่งที่รังนะครับไปไปมามา 2-3 รอบจนมั่นใจแล้วว่ารังต่อนั้นน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แน่ๆนะครับจากนั้นก็จะฉีกถุงพลาสติกเป็นเส้นๆมามัดเป็นก้อนเนื้อเล็กๆนะครับแล้วก็เอาไปล่อแม่ต่อครับพอแม่ต่อกัดเหยื่อล่อได้แล้วนะครับก็จะพาถุงพลาสติกบินไปด้วยนะครับทำให้สังเกตได้ง่ายครับเวลาต่อบินกลับรังนะครับจากนั้นชาวบ้านก็จะวิ่งตามไปจนเจอรังต่อแล้วก็ทำเครื่องหมายจำเส้นทางเอาไว้พอตกกลางดึกครับตัวต่อเข้านอนหมดแล้วชาวบ้านก็จะมาทำการตัดรังต่อไปโดยจะนำสำลีมาอุดไว้เพื่อไม่ให้ต่อหนีออกมาครับก่อนจะย้ายไปเลี้ยงตามบ้านต่างๆแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ที่บ้านพี่เลี้ยงรังต่อไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีกี่รังครับผม
มี50ลังครับ
รายได้ดีไหมขาย50รังเนี่ย
ดีครับ50ลังก็ตีว่าลังละพันแล้ว
เลี้ยงต่อนี่คือเป็นอาชีพหลักของพี่เลยไหมหรือว่าเลี้ยงเสริมฮะ
ครับ อาชีพหลักเลยครับ
อาชีพหลักเลยรายได้ดีไหมครับเลี้ยงต่อ
พอได้ดีอยู่ครับ
แล้วเลี้ยงไว้เยอะอย่างนี้มันไม่มารบกวนเวลาพี่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับมีไหมครับ
มารบกวนอยู่ครับ
ยังไงบ้างฮะ
มันก็มากินอาหารเศษแบบธรรมดาครับ
ในครัวอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
วิธีการเลี้ยงก็ไม่ยุ่งยากครับปล่อยให้ต่อกินอาหารเองตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับนานๆทีก็เอาเศษเนื้อมาให้บ้างทนแดดทนฝนระวังแค่อย่างเดียวนะครับคือมดแดงครับ
กลัวอย่างเดียวกลัวไม่ให้มดขึ้นครับ
มดอะไรฮะ
มดแดงครับ
ส้มแล้วขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไง
มันจะล้างครับ
มันจะล้างเพราะว่า
ครับ เพราะมันกลัวมดแดงครับต่อ
อ๋อต่อกลัวมดแดง
ครับกลัวมดแดง
แล้วมีวิธีป้องกันมดยังไงฮะ
ก็ไม่ยากครับแค่เอาน้ำมันที่เราไปใช้มันเครื่องรถเนี่ยครับ ซุปผ้าไปรัดที่ต้นที่เราไว้ต่อครับ
อืม
มันจะไม่มีมดขึ้นครับกลัวน้ำมันมด
ส่วนการล้วงรังต่อครับเพื่อเอาตัวต่อออกมาขายนั้นนะครับแหมอันนี้อันดับแรกต้องสวมเสื้อผ้าถุงมือถุงเท้าหนาๆสวมไอ้โม่งคลุมหน้าอย่างละ 3-4 ชั้นนะครับแหมสุดท้ายก็ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบแบบนี้แหละครับดูแล้วก็เหมือนกำลังจะไปขั้วโลกเหนือยังไงนะครับโอ้โหคนพร้อมนะครับชุดพร้อมแล้วก็เริ่มทำการล้วงรังต่อกันเลยครับแหมโดยจะทุบทลายจากด้านล่างของรังต่อนะครับโดยใช้มีดนี่ครับตัดแผงรังตัวอ่อนออกมาเป็นขั้นตอนที่ถือว่าอันตรายมากครับ โอ้ยมาลุมสักขนาดนี้ถ้าไม่มีชุดป้องกันต่อนี่อุ้ยไม่รอดแน่ครับพี่คนนี้ซึ่งวิธีการนำแผงตัวอ่อนออกจากรังนี้นะครับแหมจะต้องเหลือแผงตัวอ่อนไว้ในรังนิดหน่อยครับเพื่อให้ตัวอ่อนสามารถเจริญเติบโตและก็ซ่อมแซมรังที่เสียหายต่อไปเพื่อให้วันข้างหน้าเราสามารถมาเก็บตัวอ่อนได้อีกรอบนะครับ
ครับได้ต่อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบอาหารจะทำอาหารอะไรได้บ้างนะครับก็เชิญไปดูห้องครัวนะครับ นี่กอยางนะครับกอยาง
หวานจ้วยเลย แซ่บ
น่ารับประทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสามารถทำได้หลากหลายเมนูเช่นนี้นะครับแหมซึ่งตัวอ่อนของต่อนี่ชาวบ้านแถบอีสานนี่นิยมนำมากินกันมากครับเพราะว่ามีรสชาติหวานมันอร่อยมีโปรตีนสูงอีกต่างหากซึ่งขนาดที่ว่าเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อมาซื้อตัวอ่อนจากที่นี่ครับ มาชี้เลือกรังต่อเองกับมือเลยก็มีครับ
นี่พวกพี่เดินทางมาจากที่ไหนกันครับ
มาจากห้วยผึ้งค่ะกาฬสินธุ์นะคะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อมาซื้อลูกต่อค่ะ
มาซื้อไปทำอะไรฮะ
รับประทานกันที่บ้านชอบ
แล้วพี่ทราบได้ไงว่าที่นี่เขามีขายอะครับ
อ๋อดูจาก ทีวี
แล้วรสชาติเป็นไงฮะชอบไหมฮะ
ชอบ
กินกันเป็นอาหารหลักเลยไหมหรือว่ายังไง
ครับ แต่ว่าปีหนึ่งมันก็มีฤดูกาลแค่ครั้งเดียวกินต่อ
อืม
มีปีละครั้งอะ ครับ
งั้นก็แสดงว่าถ้าปีหน้าก็ต้องมาอีก
ครับผม
นี่แหละครับอาชีพเสี่ยงตายที่เห็นแล้วต้องทึ่งกันเลยทีเดียวครับแหมกับการเลี้ยงต่อหัวเสือของชาวบ้านที่บ้านหนองบัวจังหวัดนครพนมครับซึ่งวิธีการล้วงรังต่อที่ใส่ชุดป้องกันหนาๆนี่แทนการลมควันแบบนี้ถึงแม้จะเสี่ยงอันตรายแต่ก็ปลอดภัยแน่นอนครับอีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ต่อหัวเสือไม่ให้สูญพันธุ์แถมยังสามารถเก็บตัวอ่อนได้เรื่อยๆอีกนะครับนับว่าเป็นอาชีพที่หลายคนมองข้ามแต่พี่สง่าครับและชาวบ้านที่นี่กลับเห็นคุณค่าของต่อหัวเสือจนนำมาสู่การสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากถึงแม้จะเสี่ยงอันตรายกับการโดนต่อต่อยแต่รายได้ที่ได้มาก็คุ้มค่าทีเดียวเลยล่ะครับ
หมู่บ้านเลี้ยงต่อ
หมู่บ้านเลี้ยงต่อ Made in Thailand
Made in Thailand เฮ้
เฮ้